ศรีธรรมาส มาแล้วดีมากมาแล้วมารับรางวัลลูกนี่
ขอบคุณครับด้วยนะจีโม่
อ่าค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีสวยๆครับ
เอามาจีโม่
เออจะถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปหน่อย
อ่ะถ่ายรูปจีโม่ถือถือ
ถ่ายรูปกับคุณตาหน่อยนะคะ คุณตาผอ อ่านะคะเรียกปรบมือให้น้องหน่อยสิลูกอ่า
นั่งลงจีโม่นั่งลง
ต่อไปคนที่สองเด็กชายเบญจพลเบญจพล
ลาเต้
ลาเต้มาลูกมาเร็ว อ่าลุกเลยค่ะยืน ให้จากน้องยืนหน่อยลาเต้
มา ลาเต้ ลาเต้ขอบคุณครับคุณนีถ่ายรูปลาเต้
อ่า ค่ะต่อไป
ลาเต้หนึ่ง
อ่าต่อไปก็เอาน้องเข้ามายืน
สองสาม แหม ลาเต้ลองนั่งก่อนจีโม่จีโม่เดี๋ยวหัก
ไปค่ะ คนนี้ชื่ออะไรเอ่ยนริศลา
เดินนั่งให้ดี
ใช่ไหม อ่าใช่ค่ะให้ไปก่อน ต่อไป คนชื่ออะไร
นลินทลา
โอ้ นริศลาเอ้ยไม่ใช่นรินทาราสิทธิกุลโอ้โหเก่งมากเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ
เป็นไงเจ็บปวดไหม
เชิญนะคะปหนึ่งแถวริมเลยค่ะยืนขึ้นทั้งหมด
ยืนค่ะลูกยืน
อ่า ยืนขึ้นทั้งหมดนะคะ
ยืนเลยค่ะ
ค่ะอันนี้ปหนึ่งนะคะ อันนี้ชุดนี้สามคนแรกเลยค่ะ เป็นผู้ที่วาดภาพนะคะทำการ์ดวันแม่เชิญเลยค่ะปหนึ่ง นะคะเด็กชายระพีพัฒน์ เด็กชายระพีพัฒน์ ขอบพระคุณสวยๆค่ะ วรัญญาสุรินทร์ค่ะ ธัญลักษณ์ ธัญพัฒน์ศรีบุญเชิญค่ะธัญพัฒน์ศรีบุญ เชิญค่ะต่อไปค่ะอันนี้ชนะเลิศวาดภาพระบายสีมาเลยค่ะปสองทอฝันจุลวัน แล้วก็ธนพัฒน์ค่ะ นะคะธนพัฒน์นะคะวาดภาพระบายสีต่อไปค่ะอันนี้ก็ยังวาดภาพระบายสีปสามเอกลักษณ์ เอกลักษณ์วีรพัฒน์แล้วก็สุดารัตน์ค่ะ
คืออะไร มึงกลัวหนอนหรือมึงกลัวกูอะ
ต่อไปเป็นป สี่ ค่ะทำบัตรอวยพรนะคะมาเลยค่ะทันชนกนะคะทันชนกนะคะน้ำฟ้าสิริพรแล้วก็ทำบัตรอวยพรให้แม่นะคะก็ได้ไปโชว์นะคะนักเรียนไปโชว์ได้ นะคะ และคนที่สามคือสิริพรนักเรียนเดิน ต่อไปนักเรียนป ห้า ค่ะป ห้า นะคะแถวที่สองเดินขึ้นหมดเลยค่ะป ห้า นี่ก็ทำนะคะชื่อกิจกรรมเขาทำของชำร่วยสวยด้วยรักแม่นะคะเอ่อแพรนวลค่ะ แพรนวล ปรางทองหญิงปรางทอง เด็กชายชาคริส นะคะ สำหรับป หก นะคะเป็นการวาดภาพระบายสีนะคะวาดออกมานะคะใช้จินตนาการค่ะจิรนันท์ค่ะอันนี้วาดได้สวยนะคะพันธิรา ศาสีทอง แต่งคำประพันธ์นะคะระดับมัธยมค่ะม สาม ปฏิภาณเสากระโชกนะคะ บุญญาธิการ
ขึ้นมาได้หมดนะ หมดเลย
แล้วก็นางพิชานะคะวันนี้ได้แต่งคำประพันธ์เกี่ยวกับแม่ไพเราะแค่ไหนอ่านแล้วนักเรียนไปอ่านได้นะคะ ต่อไปนะคะอันนี้เป็นผู้ที่ได้รับคัดเลือก นะคะร้องเพลงค่ะถ้าร้องเพลงให้แก่แม่นะคะคนแรกค่ะระดับชนะเลิศป หนึ่งถึงป สามเนี่ยเด็กหญิงสร้อยทองคนคิดนะคะเด็กหญิงสร้อยทองคนคิดได้รับคัดเลือกเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็เด็กหญิงณัฐยาทิพวรรณค่ะ นะคะอยู่เป็นของป หก และระดับมัธยมนะคะเป็นของเด็กชายปริญญาวิเศษกุลนะคะ ผมเธอตัดยากนะ ค่ะ เดี๋ยว